คนิคอะไรคะ
โอ้โหพระอาทิตย์จะตกเนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่จะถ่ายคือถ่ายพระอาทิตย์ตกใช่ไหมแบบซึ่งเป็นเงาดำเนี่ยซึ่งเราเรียกว่าภาพ
ครับ
silhouette ทีนี้เราจะสอนเทคนิคในการถ่ายภาพ
อืม
silhouette กันนะครับ
ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
เริ่มต้นเราก็ต้องหากล้องก่อนนะครับ กล้องตัวที่ผมเตรียมมาเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นกล้องของ Olympus อี พี วัน ซึ่งเป็นกล้องโปรแต่เป็นกล้องโปรที่ขนาดกระทัดรัด
ค่ะ
compact
อื
สามารถถอดเปลี่ยนเลนส์ได้นี่นะถอดเปลี่ยนเลนส์ได้
ม
สามารถใส่ซูมใส่วายเวลาเราอยากจะซื้อเพิ่มก็ใส่เข้าไปได้
ครับ
อื
อ๋อ
นะครับ มีฟังก์ชันเหมือนกับกล้องโปรทุกประการ
ม
ครับ
เพียงแต่ย่อให้เล็กและดูคลาสสิก
ค่ะ
ครับ
นะในวันนี้เราจะใช้กล้องตัวนี้จะถ่ายยังไงนะครับ เริ่มต้นเราก็กดปุ่ม on ตรงนี้นะครับพอกดปุ่ม on ปั๊บนะครับ
ค่ะ
สิ่งแรกเราก็จะหมุนวงแหวนไปที่ตัว A
ตัว A ครับ
ค่ะ
เพื่อคุมรูรับแสงนะครับพอ
อ่า
อืม
หมุนไปที่ A ปั๊บที่หน้าจอนะครับ มันก็จะมีตัว F ขึ้นมา
อ๋อครับ
ค่ะ
F เนี่ยเราก็จะเซต F ไปที่ประมาณ F ยี่สิบสอง
F ยี่สิบสอง
ค่ะ
ซึ่งเป็นรูรับแสงที่เล็กนะเพื่อจะได้ให้เกิดความชัดลึก
ครับ
อืม
มากๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ปกติเราการถ่ายภาพ silhouette เนี่ยคือถ่ายเงาดำเราก็จะไม่เน้นเรื่องรายละเอียด
อืม
ต้องการ
ค่ะ
ตัวเงาดำเนี่ยให้มันดำจริงๆ เพราะฉะนั้นเราจะลดแสงลงให้แสงมันน้อยนะครับ อย่าไปแสงเยอะนะกดบวกลบตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ ก็คือการชดเชยแสงนี่แหละครับ
พอกดบวกลบปั๊บใช่แล้วชดเชยแสงบวกลบ แล้วก็หมุนวงแหวนนะครับ หมุนไปทางลบนะครับ ประมาณลบหนึ่งนะครับจากศูนย์
ออก
ค่ะ
ศูนย์ก็เป็นลบหนึ่งนะครับ
จากศูนย์ศูนย์มาเป็นลบหนึ่ง
หลังจากนั้นเราจะใช้ white balance การใช้ white balance ที่จะทำให้สีของท้องฟ้าเปลี่ยนไปไปตามที่เราต้องการ
อ
อ๋
นะครับ
ื ม
white balance ก็คือกดปุ่มนี้นะครับ
อ
วงแหวนนี้จะมีคำว่า ดับเบิลยู บี
อ๋อ
ดับเบิลยูบี
ย่อมาจากคำว่า white balance
ไว้ balance
อ่
นะ
อืม
พอกดไปปั๊บนะก็จะมีสัญลักษณ์
า
white balance ขึ้นนะครับ
ค่ะ
ปกติเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะตั้ง auto ไว้
ครับ
นะแต่ครั้งนี้เราจะลองเปลี่ยน white balance ในโหมดต่างๆเช่นถ้าเปลี่ยนเป็น
ครับ
Shadow นะครับหรือ
Shadow
Cloudy เนี่ยภาพก็จะออกสีเหลืองๆนะ
อ๋อ
อ๋อ
พระอาทิตย์ก็จะเหลืองอมเหลืองยิ่งสวยงามมาก
ก็คือจะยิ่งเหลืองมากขึ้น
ใช่แล้วเสร็จแล้วเราก็ลองเปลี่ยนไปเป็นถ้าในนี้เขาเรียก
ค่ะ
incandescent นะ incandescent เนี่ยถ้ากล้องบางรุ่นก็จะเรียกว่าทังสเตน
อ๋อ
ก็จะเป็นพวกไฟที่เป็นหลอดหลอดนะสีเหลืองๆ
อืม หลอด หลอดกลมๆ
ค่ะ
อ่าซึ่งเราจะหลอกกล้องให้ลึกว่าเป็นไฟหลอดแต่ความจริงไม่ใช่เราต้องการเน้นให้
นะครับอ่าที่
อ๋อ
ท้องฟ้าออกสีออกน้ำเงิน
ครับ
ออกน้ำเงิน
แล้วกล้องมันก็เชื่อเรานะ
นะครับ
โดนหลอกง่ายเหมือนพี่อ่ะ
ใช่
หรือจะเปลี่ยนเป็นฟลูออเรสเซนต์นะครับก็น้ำเงินน้อยหน่อยนะ
ค่ะ
ครับ
ครับหรือจะเปลี่ยนเป็น custom white balance ก็จะเหลืองอ๋อยเลยตามที่เราต้องการตั้งเอาไว้
อื
โอ
นะครับเพราะฉะนั้นเรา
ม
้
ก็เดี๋ยวเราถ่ายภาพพระอาทิตย์ตกเนี่ยเราก็จะเปลี่ยน white balance แบบต่างๆก็ได้ภาพ
อืม
อืม
ในแบบต่างๆ อารมณ์คนละแบบกัน
อืม
แล้วก็มาเก็บเอาไว้อ่
อืม อืม
โอ้โห
า
อืม
ถ้าอย่างนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวยายไปเก็บภาพสวยๆมาฝากดีกว่า จะได้ดูว่าฝีมือยายเป็นยังไงดี
โอ้ยพี่ว่าอย่างน้องหยาดเนี่ยอย่าใช้เทคนิค silhouette อะไรเลยครับใช้อย่างนี้เลยดีครับ silhouette สวยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
คือพี่เอาจากใจจริงนะ หนูก็อยากจะถ่ายมากเลยอะ
ชอบ
ว่าเปลืองแบต
โอ้ยสวยแต่แรงนะเนี่ย
La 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 la. I saw a dried up river and a rich man turning on a garden hose.
อาจารย์ครับมุมไหนดีครับอาจารย์ครับ
มุมนี้กำลังสวยเลย
มุมนี้กำลังสวยเลยใช่ไหมครับ
นะ เห็นเงาของเขาเรียกว่าสะพานเนี่ยนะที่ทอดออกไปเนี่ย เห็นเป็นโครงเงานะเดี๋ยวผมเปลี่ยนลองเปลี่ยน white balance นะ อ่าตอนนี้เราใช้ทางสเตนเราเปลี่ยนมาเป็นนี่ cloudy
โอ้โหเห็นชัดๆเลยครับ
อ่าเห็นไหมเปลี่ยนละ
เห็นไหมครับ
ยัง
อย่า
นี่ดูก่อน นี่ค่ะฝีมือยาเป็นไงบ้างคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ
โอ้
โอ้โห
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยครับเรียกว่าถ้าไม่ได้มาด้วยตัวเองเนี่ยไม่เชื่อเลยว่าน้องหยาถ่ายเอง
ครับ
สวยจริงๆ
ใช่ เมื่อก่อนก็ไม่เคยคิดว่าถ่ายรูปเนี่ยมันจะง่ายแบบนี้คิดว่ายาก
ใช่
อืม
กว่านี้เยอะเลยค่ะ
โอ้ยเรื่องการถ่ายภาพน่ะไม่ยากหรอกครับมันยากไอ้ตรงที่จะหักห้ามใจไม่ให้รักใครสักคนนี่สิครับ
งั้นเอกอย่าห่วงเรื่องหักห้ามใจเลย
ครับ
ห่วงไอ้หน้าเราอะที่หักเข้าไปข้างในมา
โอ้โหอาจารย์ครับพูดงี้อาจารย์ต่อยอีกทีให้ดั้งมันยุบไปเลยดีกว่าครับอาจารย์ครับ
กำลังจะบอกว่าพี่เอกเขาเป็นคนหน้าหักหน้าหักเหรอคะ
โอ้โหย้ำอีกดอกหนึ่งครับขยี้ลงไปอีกครับอาจารย์ครับตอนนี้ไม่เหลือจมูกไว้หายใจแล้วครับอาจารย์
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลาย บันทึกทุกภาพด้วยหัวใจ ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห Photo Story ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห ใน Photo Story